สุดท้ายเราไม่เหลือใครนะท่านผู้ชมก็แต่สุดท้ายผมก็ยังมีท่านผู้ชมนะครับหล่อไหมหล่อไหม
รถป่วนครับ
มาแล้วผบ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนกันครับ
นักเรียนตำรวจฮอตครับโดนป่วนครับ
ที่ไหนที่ไหน
นักเรียนตำรวจผมนักเรียนตำรวจผมไอ้นั่นแหละผมช่วยนักเรียนตำรวจได้ละคนที่
เอากลับมาข้างในหมดเลยเอากลับมาข้างในหมดเลยทุกคนอะ
โดนสองคันป่วนครับ
ที่ไหนที่ไหน
เออ
คือสอนอทั้งหมดเลย
ใต้อุโมงค์ครับ
มาสอนอหมดเลยใช่ไหม
โดนป่วนเหรอโดนโดนโดนใครป่วน
ให้กลับสอนอก่อนครับ
ใกล้โรงพยาบาลครับใกล้โรงพยาบาลผมโดนโดนอุ้มครับ
ตรงไหน
ใครโดนอุ้มใครโดนอุ้มอีก
ช่วยนักเรียนตำรวจก่อนเอานักเรียนตำรวจกลับมาสอนอก่อน
ผมอุตส่าห์ช่วยมาคนนึง
โดนอุ้มยังโดนอุ้มยัง
ใครโดนอุ้มอีกคนหนึ่งนะ
โดนอุ้มครับ
เออจีจีอยู่ตรงไหนเท่าไหน
ตรงไหนตรงไหนอยู่ไหน
นี่สลบยังถ้าสลบถ้าสลบแล้วปิดปิดปิดหูไปเลยสลบแล้วปิดหูไปเลยตามหา
เอา
มันได้อยู่ใต้สะพานมาดูดิเจอไหมเจอไหมครับเจอไหม
แล้วตำรวจอยู่ไหนวะอุโมงค์ไหนครับอุโมงค์ไหน
เหมือนจะโดนพาไปเลเบลว่ะใช่ไหมดูดิ
แต่ตำรวจน่าจะสลบแล้ว
ขับตามครับขับตามหน่อย
เดี๋ยวเสร็จทุกนายนะครับรวมตัวหน้าเลเบลถ้าเขาไปเมื่อไหร่คือผมไปเอาออกเหมือนเดิมเขารวมตัวเลเบลนะรวมตัวเลเบลทั้งหมดนะ
เราเอาไงเราไงเราไปเตรียมพร้อมพร้อมหมดไหมเนี่ย
ไม่มีการต่อรองแลกตัวนะเพราะว่าคนของเราล้มไปหมดแล้วนะ
เข้าไปเลเบลแล้วครับ
จะบอลเปลี่ยนรถที่ไอ้นั่นก่อนสอนอก่อน
เชื่อโดนอุ้มอีกแล้ววอยอีกแล้วโนวาอยู่ไหนเนี่ยนักเรียนโดนเหรอครับ
นักเรียนโดนสองคนเลย
งั้นผมเอาคามาโชมานะออกเลยนะ
นักเรียนตำรวจทุกนายครับทุกคนตำรวจทุกคนใครที่ไม่มีวอเอาคนที่ไม่มีวอมาด้วยบอกว่าเคลียร์คดีจบเจอเลเบลครับเฝ้าไว้หนึ่งคนที่โรงพยาบาลอะที่สอนอะทำไมช้ารวมตัวช้าคนเขาก็เยอะเด้ทำอะไรมันไวๆหน่อยเด้
หนักครับพี่
ตอนนี้สอนอโคตรเยอะอะไม่มากันนะเขาไม่มีวอ
แต่ผมกำลังไปตามคนที่สอนออยู่นะฮะ
รีบตามมาเลย
เปิดเต็มกำลังนะผมไม่สนใจนะ
โอเคคือปืนกลล่ะใส่ไปเลยใช่ไหมปืนกล
ปืนกลไม่ใช้ครับปืนกลไม่ใช้
โอ้โหแต่เขาเยอะมากเลยนะผบ
เยอะมันก็เยอะอยู่แล้วอ่ะเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่มันก็ต้องไปเอามันออกมาแล้วประเด็นคือไม่มีตัวประกันไม่มีการต่อรองไม่มีสนใจอะไรทั้งนั้น
แล้วใครมาด้วยเนี่ย
เราเอารถเข้าไปได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เห็นโจรเอารถเข้าไปกันอ่ะหลายคนแล้วเนี่ย
ของน่าจะหายหมดปะ
ผมขึ้นไปดูข้างบนให้
ที่สอนออยู่กันกี่คนอ่ะสอนอมีกี่คนอ่ะ
คาปาโชอยู่บนเขานะครับ
เข้ามาได้รวมตัวด่วนเลยผมต้องการคนมารวมตัวอยู่ไหนอะทำไมช้างานตำรวจอะเมื่อทำอะไรอยู่โรงพยาบาลอะทำอะไรคนที่ไม่เกี่ยวอะไรฟงไรเฟิลน่ะใครอยู่ใกล้ตามเลย
เหมือนเขาจะเล่นรอบนอกเลยนะครับระวังนะผมจะรอบัม
ที่สอนอ
ส่วนในเมืองมาเร็ว
ๆ ว่ามีรอบนอกแน่เลยที่ทำร้ายใจเธอมานานอยากจะชดใช้นานลบลบแชทเลยไม่คุยใครแล้วเขาบอกเขาบอกเขาบอกอะไรวอวอหนึ่งปะ
วอหนึ่งทั้งหมดใช้วอหนึ่งครับ
โอเค จมูกยังเนี่ยอะไรอะไรอะไรจมูกอะไร วันนี้เรามีเจเลเจเลงมามาช่วยเสริมไหมเนี่ยเจ้าหน้าที่พิเศษอ่ะ
ไม่ไม่มี
โอ้โหไม่มีด้วย
เขาลงรูปในเฟซอ่ะ นั่นแหละ
นี่ไง
ตำรวจขอเขาหน่อยวะ ในตำรวจนะ
ครับมามากับผม
บางขวดอันนี้บางขวดเล่นด้วยปะผมถามเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำข่าว
ช่วยตำรวจ
แม่งเล่นน่าเกลียดที่ผายแก๊ง
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับเจ้าที่
ก็ผมเอาคืนครับเขาไม่เอาสู้ไม่ได้ผมเอาเข้า
ขอรับทราบครับเดี๋ยวผมจะ
ประกันไหมครับ
คอยทำตอนนี้มีตัวประกันไหมครับเจ้าที่
มีนักเรียนตำรวจครับ
นักเรียนตำรวจเป็นตัวประกันอ่าป้าจดไว้ป้าจดไว้
จดอยู่ครับ
สถานะของนักเรียนตำรวจตอนนี้เป็นไงครับสถานภาพสลบครับผมสลบโอเคครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติการมีกี่คนครับ
ไอ้เคนมึงเอามาใส่มาเหรอ เก้าเลยขึ้นมากูเคน
สาป้าเดี๋ยวเราค่อยลงตะกรุปนี้
ขึ้นมากู
จบคดีนะป้า
ครับผมถึงอ่ะ
ทราบครับผม
ทราบครับขอบคุณมากครับผม
เอามาใส่มา
ทำไมคุณทางเขาอยู่นิ่งอ่ะ
ไปเรียกทีชล่า
ไม่มาไม่มาปล่อยเข้าไปเหมือนเดิมครับใครมีกระบองใช้กระบองใครมีลูกซองยิงเอาตัวล้มแล้วเอากระบองตีเหมือนเดิม จะไม่เข้าคุยผ่านนะไม่มีการต่อรองนะเจ้าหน้าที่ของเราสลบไม่มีการต่อรองไป
ครับผมไป
ฮังฮังฮังอยู่ปะฮัง
ไปโหลดไปโหลด
กันเองเฮีย
ใจเย็น
คุณจะแต้มมาหน่อยลูก
ไม่ต้องพอบอกมันจะลด
โอ้โห
เจรจาหน่อยไหม
ลงมาไอ้เคนลงมาดิ
ไม่เจไม่มีการเจรจา
แล้วขอฟังคำเจรจาหน่อยครับ ขอลองฟังหน่อย
ขอโทษขอโทษ
อย่าอย่าเดินไปไกลอย่าเดินไปไกล
ไม่เจนะไม่เจนะคนของเราสลบไม่มีการเจนะ
ครับ
อะไรไหมพ่อบอ เอาคำสั่ง เราคำสั่งพ่อบอ
คนมันเยอะเกินอ่ะ แค่อะไรขนาดนี้วะ
ปกติอยู่แล้ว
เล่นบนรถไม่ได้ใช่ไหมบอบอบอเล่นบนรถไม่ได้
ตายิงให้ดูครับ
บนรถเล่นไม่ได้
รอคำสั่งพ่อบอ
ผมรอรอบัมอยู่เดี๋ยวเผื่อมีคนมาบัม
ขึ้นไว้ขึ้นไว้
ขึ้นไว้แล้วกันนะขึ้นรถไปนะ
ออกก่อน ออกก่อน เจมออก
ไปโรยคำมาโชว์อีกคันมันได้บอกว่านะ ล็อกคำมาโชว์
ฮัลโหลคุณฮังอยู่ไหนอยู่ในวอลป่ะ
อยู่อยู่อยู่
มามาเรเบลหน่อยมาเรเบลด่วนเลย ต้องการด่วนครับตอนนี้มีตัวตำรวจลักพาตัวครับ
พ่อยกมือมันจะเจรจาพ่อบอ
ไม่มีการเจรจานะเพราะว่าคนของเราสลบเรามีหน้าที่เข้าไปเอาอย่างเดียว เอาแล้วออก
เอาอะไรไหมพ่อบอกผมจะเข้าไปเอาให้อย่าผมเป็นคนลงไปเอาให้แล้ว
รอรอทั้งหมดต้องรอ
เจ้าหน้าที่วางกล่องได้นะครับ
เราก็มีเหลี่ยมของเรานะ
ถ้าสมมติเขาจะโดดขึ้นมาแล้วยิงวางกล่องได้นะครับสปาวกล่องได้เลยนะครับ กันเขาอันนี้ครับ
สู้สู้สู้นะคะ
ลงลงมาลงรถสีชมพูเอาใหญ่ๆมา
คุมเกมเราต้องคุมเกมไว้ก่อนอยู่บนกล่องอยู่บนรถกัน
ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่จิกไม่จิก
ตอนนั้นยังมันความ
ไม่จิกเอาของในตัวผมออกนะมันกระบองเบสบอลเอาออกไว้
ได้ได้
เก็บไว้ที่ตัวถ้ามันพลาดคือมันเอาผมเอ๋ออยู่แล้วเอาเบสบอลออกปัจจัยออก
แค่นี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวนะครับไม่ได้
โอเคครับ
พร้อมนะ
ระวังรถสีเหลืองด้านหลังนะ
ฟังคำสั่งเฉยๆฟังเราฟังคำสั่งเขาบอก
หนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวบอก
สปาวกล่องได้นะสปาวกล่องได้
ระวัง
เราเรามีคามาโชหนึ่งคันใช่ไหมคามาโชเปิดทางให้
ใช่ผมมีคันหนึ่งคามาโชบล็อกบล็อกมินิบล็อกมินิบล็อก
ตำรวจมาหมดยังครับตำรวจ
อ๋อแล้วจะมือคนหนึ่ง
ใครโอมิไม่ก็ว่าโอมิโอมิใครอ่ะ
โอ้โหมาเต็มเลยวะ
สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้นะลูกน้องผมสำคัญทุกคนนะ
สอง
ครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วเตรียมตัวนะจะเข้านะ
เดี๋ยวผมขับรถเข้าไปเอา
ตำรวจตำรวจครับ
ว่าไงว่าไง
มีอะไรครับเนี่ย
โอ้อย่าออกออกบริเวณหน่อยครับช่วงนี้มันมีเหตุปะทะครับ
ครับผมครับ
ออกนะครับ
มามาเข้าเข้าเลย
อ้าวคุณเป็นที่อะไร
เราจะจอดรถดีๆไปวิ่งวิ่งตามผม
ฮอตอยู่นี่ฮอตอยู่นี่
ไปไปช่วยไปช่วยเขาเขา
ออกซ้ายออกซ้ายออกทั้งหมดออกซ้ายออกซ้ายมา
ไปซ้ายไปซ้าย
ตีมาดิ
มันกระทืบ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 มันตายมันตายแล้วมันแล้วแล้ว
ผมอยู่รอบนอกอยู่รอบนอกมีคนเข้ากำลังเข้าไปเลเบลครับเสริมมาสามสี่คนสิบกว่าคนครับ
ผมไปเอาฮังให้
มีคนกำลัง
ไปเอาฮังให้
ผมตามไปเยอะผมตามไปช่วยเยอะผมตามไปช่วยมันมีคน
ช่วยผมด้วย
ไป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 
ไปเอาฮอตให้
ไปกันแค่สองคนจริงเหรอ
คนน่าจะไหวอยู่อ้าว
โอเค
จุดมันอยู่ตรงนี้แล้วเขาหายไปไหนอะ
ใครล้มเทออกมา
ใช่
เทออกมาเทออกมาเทออกมาใครล้มเทออกมา
จุดจุดมาอยู่นี้จุดมาอยู่นี้จุดอยู่ไหน
จุดไปไหนแล้ว
มีอะไรกันนะครับคุณตำรวจ
อาวุธออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่เจอ
ออกไปก่อน
วิ่งตามผมมาวิ่งตามผมมา
ออกไปไม่ออกยิงนะ
อย่ามาวนเร็ว
ออกออกไปออกไป
ข้างในมีเยอะข้างในมีเยอะถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น
โอ้ไม่เป็นร้อยเลยมีเป็นร้อยเลย
เฮ้ยอย่าไปนั้นอย่าไปนั้นคนเยอะคนเยอะ
มีอะไรกันนะ
อย่าไปอย่าไปเราหาทางเอารอดเองนะ
โอเคโอเค
เราไปหาตัว
ออกไปออกไป
มันเยอะอ่ะเฮ้ยหลังเขาหลังเขากระทืบลงไปลงไปต้อยไปกระทืบไปกระทืบมันกระทืบมันกระทืบเลยกระทืบเลยกระทืบเลย
โอ้ยไอ้ยี่กระโดน
คนมาคนมา
แล้วเจอแล้วเจอเจอเจอหางแล้วเจอหางแล้วยิงมันยิงมันไอ้คนนั้นเอากระทืบฟาดมันเลยฟาดมันฟาดมัน
โอ้โหสลบ
หมดแล้วหมดแล้วตายแล้วตายแล้วลงแล้วลงแล้ว
อย่าออกกันดิโหลเป็นงาน
ไหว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 อ้าวขึ้นก็สวยดิไปเอาห้องเลยเลย
ไปข้างในหมดเลยเสียพาเพื่อนไปข้างในเลยแล้วแล้วแล้ว
เอาห้องเลยเลย
ขี่เข้าในเลเวลเลยขี่เข้าในเลเวลเลย
ออกออกออก
ออกออกครับเกี่ยวมา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
เฮ้ยตำรวจตำรวจ
กูไม่โดนคิดด้วยไปด้วยไปแล้วจ้า
ขึ้นรถอ่ะตำรวจขึ้นรถอ่ะ
ไปแล้วครับผมมีธุระครับผมมีธุระ
โอ้โห
ไปแล้วครับผมมีธุระ ไปแล้วอัลโหลตายกันหมดยังเนี่ย เดี๋ยวจะหายเหี้ยมีเป็นร้อยเลยท่านผู้ชมผมไปเติมเลือดก่อนไม่งั้นกูจะแตก ฮัลโหลครับออกออกจากพื้นที่ก่อนก็ได้ครับเหมือนจะโดนหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ ไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวไปช่วย <laughs> เดี๋ยวมาแป๊บนึง ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแตกอีกรอบนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับแบบนั้นแป๊บนึง โอ้โหโดนขโมยคาเมโชพ่อมึงตายเออเอารถเข้า เอารถเข้าได้เหรอมันเป็นจริงไม่ได้ครับ จุกจุก ใช้ไม่ได้ใช้เป็นจริงไม่ได้โอ้สรุปช่วยได้สักคนไหมเนี่ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ฮัลโหล
ผม
ยังไงดีพวกเราเนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
ก็เข้าไม่ได้นะครับ
เราเราควรทำไงดีเนี่ยพวกเราเนี่ยควรเราเราควรไปช่วยไหม
คือได้ยินว่าให้ออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ เนี่ยกำลังมากัน
ไงจ๊ะ
หนีเหรอตำรวจหนีได้เหรอ
มีมีธุระมีธุระ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ตำรวจหนีอ่ะ
เหตุด่วนเหตุด่วนเหตุด่วน
มีจุกมีจุกกับบ้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีใครอยู่ในเบลไหม
โดนแล้วโดนหมดแล้ว
โดนหมดแล้วดิ
เออเหลือแต่พวกผมนี่แหละ เหลือกี่คนเนี่ย
ผบก็โดนแล้วเปล่าครับเนี่ย
ผมว่ามันจบแล้วล่ะ ว่ากูแรกเลย
ไม่มีใครสั่งแล้วเหรอ
ผมเนี่ยผมเนี่ยยศเนี่ย งั้นถอยก่อนก็ได้ครับ ถอยครับนักเรียนถอยนักเรียนถอยเลย
ดีครับ
ถอยขับสนอเลยครับเดี๋ยวไปอันนี้เอง
ตำรวจหนีได้หรอตำรวจ
อะไร
ตำรวจหนีอ่ะ
ใครหนีไม่มี
โอ้ ไม่ไม่ช่วยเพื่อนหรอตำรวจ
โอ้โหไปหมดแล้วเนี่ยจะช่วยยังไงเนี่ย
เข้าเลยเนี่ยอยู่อยู่ในอ่ะหลายคนเลย
มาถึงพวกคุณใช่ไหมอยู่ข้างในหลายคน
ไม่ผบก็อยู่
โอ้โห
ผบเป็นศพอยู่นั่นอ่ะ
กำลังคิดอยู่ครับไปไม่ได้นะท่านผู้ชมมันโอ้โหโดนหมดแล้วดูเดี๋ยวมันจะช่วยไงวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเฮียทำไงวะ กูจะแตกตั้งแต่หนีขึ้นรถละ ฮัลโหลคุณฮังอยู่ไหม เป็นหมูแน่เลยวะ เอาไงดีวะเนี่ยคิดก่อน แต่เขาเกมหมดแล้ววะคือแบบผมทำอะไรไม่ได้แล้ววะถอยก่อนเฮียเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะช่วยนะแต่กูรีบหนีขึ้นรถกูขึ้นรถไปก่อนเลยอะ ไม่ได้ปืนจริงไม่ได้ครับพอบอกห้ามใช้ปืนจริงก็ไม่ใช้ครับ
ดูครับ
แล้วอยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่สนครับ
สนอะไรครับ
ฮอขึ้นกำกระพงและยิง
สนไหนครับ
นอในเมืองครับ
เออมาสนทะเลทรายหน่อยครับ
โอเคครับผม
ผมลาฝากของนะครับ ผมจะไปรบแล้วครับ
โอ้ยไหวแล้วครับ
ผมจะสละสละชีวิตเพื่อชาติแล้วกันคิดว่างี้ นักเรียนก็รักชีวิตไว้นะ
คุณไปนี่หมดสอนอเลยนะครับเนี่ย
ไม่เหลือคุณไว้ยังดีครับ คือเอาง่ายๆครับ รอดคนรอดคนเดียวถือว่ารอดหมดครับคิดงี้แล้วกัน คือผมแบบหนีมาไงแบบพุ่มกลับอย่างนี้ไม่ได้ไงคุณต้องมายึดอาวุธผมไปละ ยึดอาวุธผมทั้งตัวเลยครับ อาวุธที่เป็นไม้เบสบอลกับประแจอะไรพวกเนี้ยผมจะไปลุยแล้วครับผมฝากด้วยไม้เบสบอลกระบองเอาไปให้หมดเลยครับคุณชื่ออะไร ถอยคุณทุนถอยห่างหน่อยครับคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณวิ่งเหรอ อันนี้คุณวิ่งเหรอ
ใช่ครับผมมาจากเรเบลผมโดนไล่กระทืบมาด้วย
ผบโดนอุ้มโดนอุ้มทั้งสอนอเลยเนี่ยคุณรู้ไหม
ใช่เหรอครับ
ผมควรจะไปแลกดีไหมเนี่ยคุณ
แลกยังไงล่ะครับ
คือคือผมหนีออกมาไงผมหนีขึ้นรถออกมาก่อนอะผมไม่ไหวอะผมกับแตก
เขาสามารถเลือกหมู่ได้แค่สี่คนนะครับ
อ๋อแต่เขาเอาเอาทั้งสอนอเลยอะคุณ
ไม่มันไม่ได้นะเหมือน
ใช่เหรอ
เขาประชุมกันเหมือนจะได้แค่สี่คนนะสุด
อ๋อแต่เขาบอกทั้งสอนอเลยอะดูเดี๋ยวอยู่ในเรเบลมัน กี่คนวะเนี่ย
คุณวิจิครับเอาอะไรออกอยู่ไหมฮะ
อ๋อเขาเขามาส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับคุณคุณวิ่งตำรวจเขาเขาตำรวจออกมาแล้วฮะ
เอ๊ะคุณวิจิครับ
ครับ
ผมเอาไปเจกับไม้บอลออกเอาอะไรออกอยู่ไหมฮะ
กระบองกระบอง
กระบองเนี่ย
กระบองคุณมีไหม
ไม่มีครับ
เออมันหมูมันหมูไม่ได้เลยหมูได้แค่สี่คน
ไปเพื่อน
อ้าวหมูได้แค่สี่คนเหรอครับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ลืม
พาเขาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ลืมกดเลยนะ
ไปครับคุณตำรวจไปโรงพยาบาลกัน
หมูก็ได้แค่สี่คนสินะ เอาคุณวิ่งสรุปมันได้แค่สี่คนใช่ไหมอ๋อสรุปอยู่ลืมสรุปเขาอุ้มได้แค่สี่คนเหรอตำรวจใช่ไหม อุ้มกลับจะไม่รู้เรื่องเฮียเลย
โอ้กว่าผมจะเข้ามาได้พี่มาไม่ทันอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวผมจ่ายบิลให้ พี่เมจิกนะ
ฮะ
สรุปตอนนี้ตำรวจที่ฟรีแล้วกี่คน
มีหมอคนไหนเห็นศพผมไหมครับ
เนี่ยมีแค่เนี้ย
ฮัลโหลครับ
แล้วที่เหลือคือยังอยู่ในเลเวลอยู่
ใช่
สวัสดีครับคุณเมจิก
สวัสดีครับใครหวัดดีวะเนี่ย
เอาไงดีพี่
ผมผมผมหัวเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปคุยกันข้างนอก
แล้วครับช่วยด้วยครับ
ไปข้างนอกไปข้างนอก
ในห้องมันเล็กครับ
ฮัลโหลครับผมได้ยินเสียง
ครับแป๊บนึง
ยังไงดีวะ กูต้องตัดใจละงั้นกูหยาบ
เราจะไปช่วยไหวเลยพี่เอาเอาใครออกมาได้คือ
เรียกไงคุณเมจิก
คือคือถ้าผมไปแตกในเลเวลเนี่ยเขาเอาผม
ตกปูนอะไรขนาดนั้นวะ
เยอะเกิน
เอ้ย
กระเป๋าอะไรครับคุณเมจิก
ดิ
ไม่ไม่ต้อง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 กิฟเอาไว้ให้ผมผมจะฝากไว้กับคุณแล้วคุณก็อยู่ที่นี่
ครับผมโดโดครับ
โดโด ไปดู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 ที่เหลือสองคนแล้วป่ะไม่ต้องไปละเหลือสองคนละไม่ไม่ต้องไปละ
ไม่พี่
ดูเดี๋ยว ไปเกิดใหม่สองคนแล้วน่ะเป็นหมูอะสองคน เหลืออีกสองคนในเลเบลเอาไงดี ให้คิดช่วยคิดหน่อย คนไปดีไหม
ถ้าไป
เสี่ยงไหมมันมันเยอะอะเราทำอะไรไม่ได้อะ
คือพี่พี่ก็ต้องเข้าใจว่าคือโจรมันเยอะกว่าเราเว้ยพี่คือเราไม่มีอาวุธอะไรเลยที่จะไปสามารถปราบปรามมันได้เลยลูกซองเรามีก็จริงแต่คือลูกซองเราแม่งแค่ช็อตแป๊บเดียวก็คือขึ้นมาแล้ว
เออ ใช่ลูกลูกซองเรามันไม่ได้ยิงตายไงมันเจอเหตุการณ์นี้มัน
คือเราต้องมีปืนแบบยิงตายเลยในกรณีที่อยู่ในเดเบลอ่ะ แต่เราไม่มีไง
ใช่ต้องมีแบบปืนไว้สำหรับปราบอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ปราบในเดเบลอ่ะ
เอ เอ็ม จี ใช้ไม่ได้เฮีย
ใช่
ผมว่าถ้าประกาศเคอร์ฟิวก็ต้องกระสุนจริงเท่านั้นนะครับผมว่านะ
คือในจุดนั้นอะในเรเบลอะเราต้องมีปืนจริงในการเข้าไปปราบปรามโจรไว้พี่แต่เราไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่กูกูบอกบอกเอ้าพอบอใช้ปืนจริงไม่ได้หรอกูยังคิดแล้วคิดอีกถามแล้วถามอีก ไอ้เหี้ยลูกซองใครจะเป็นอ๋อโอเคน่าจะเขาน่าจะเอาแค่เอาสนุกกันแหละผมว่า
เออไม่
แต่เรา
มีคนเป็นหมู
ทำอะไรไม่ได้เป็นหมูสองแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
อยู่โรงพยาบาล
ลำบากเลย
คือเราไปตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ไปไปให้เขายิงต่อยเล่นแค่นั้นเอง
ทั้งสอนอเลยอยู่สองนายครับ
ไม่ไม่ไปอ่ะ
เราไปปะจบคุณ
ไปดิ
เดี๋ยวผมกับคุณเมจิกโอ้โห
นึกนึกสภาพไปสี่แตกหมด คือเขาสามารถอุ้มได้อีกนะเพราะว่ามันไปเกิดสองแล้ว
โอ้โห
ไม่รอดอ่ะ
น้องผมอยู่นั่นด้วยไอ้หยอย
ยังจะเอาอีกอ่ะ
คุณฮอตคนไหนอะฮะ
ไปแล้ว
หัวแดงวะ
โรงพยาบาลแล้วเนี่ยเป็นหมูอยู่โรงพยาบาลแล้วน่ะ เป็นอัศวินเป็นหมูยังวะเห็นอยู่เห็นสคอตอยู่โรงพยาบาลดูดิใช่ป่ะ
เขาเขาไม่อุ้มนี่ผบ
รอดมานะ
อุ้ม
บอกเขารับผบ
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มเดี๋ยวอยู่อยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณลองดูดิโรงพยาบาลใหญ่ในเมืองอ่ะชิบหาย
เราควรไปจับปูน
ผบไม่หมูฮะผบไม่หมู
ใช่เหรอ
ครับผบไม่หมู
เขาอุ้มผบออกมาก่อนผมอีกอ่ะ
เขาเขาอุ้มผบฮะเขาน่าจะไปส่งโรงพยาบาล
จะเล่นสนุกแหละไปไปไปปราบปราม
เดือนหนึ่งร้อยองศาเลย
มันจกรำคาญ
ผบเขาฝากคำสั่งมาค่ะ
ว่าไงครับ
ถ้าให้เคลียร์เรื่องปูนก่อน
อ๋อจับปูนก่อนใช่ไหม
กำลังไปครับ
จับเลยค่ะฉาบเลย
เอางั้นไปจับปูนเลยครับ
อันนี้ในเรเบลมีตำรวจกี่คนนะคะ
สอง
น่าจะสองคน
เออลุงเอ็มตอนแรกมีสี่คนครับเขาจะเอาสี่คนแต่ว่าลุงเอ็มเขาช่วยผมไว้อะ
อ๋อ
ผมก็เลยรอดมา
เอ็มนี่ดีจริงๆดีเกิน
อย่าไปพูดแล้วกัน
เอ้ยแต่ผมเห็นอยู่อยู่ในเลเบลอีกคนเดียวนะเห็นแค่เหลือห้า
ก็เขาไอ้หมดแหละตอนแรก
คนเดียว
เดี๋ยวเราไปแล้ว
คือไงผบเราจะไปช่วย ไปช่วยไม่ได้นะ
คือคือมันเหลือไอ้ฮังอีกคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ขโมยปูนบนตึกอ่ะ
มันมันเหลือฮังอีกแค่คนเดียวอ่ะตอนนี้เราต้องเคลียร์ฮังก่อนฮังยังไงอ่ะ
เหลือฮังคนเดียวครับ
เหลือฮังคนเดียวเหรอ
ใช่
แต่ว่าอีกสองคนก็ปล่อยแล้วดิ
จกกี่คนวะน่ะ
เออผมกำลังไล่อยู่ไล่อยู่รถสีดำ
เอาเลย
เอามาแล้วเข้ามาจะได้เข้าป่ะ
โอ้โหพ่อมึงตาย
ถ้าตามอเข้าไปเนี่ย
ไม่นะผมไปใกล้ตัวเองไปเจรจาเองแตมพาพี่ไปพาวแดงหน่อยแตมพี่ต้องไปละ
โอ้โหชนชนยับพังหมดตำรวจพังแล้วพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันคุยกันก่อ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 น
อะไรครับมันชนนิดเดียวครับคุณ
คุยก่อนคุยก่อน
มันชนนิดเดียวครับ
ชนยับเลย
มันชนนิดเดียวครับผมอยู่ในหน้าจอ
มันเกือบพลิกเลยนะเมื่อกี้
มันไม่พลิกครับคุณขับไปต่อเดี๋ย
พลิกเลยนะ
คุณอย่าเรื่องมากครับ
โอ้ยบอกผม
หน้าจอมันไม่เหมือนกันครับสายตามันไม่เหมือนกันแล้วคุณก็เบรกด้วย
ผมไม่ได้เบรก
ไม่ได้เบรกอะไรนะไม่เบรกก็ชนเหรอ
จอดคุยกับคุณตำรวจชนผมยับเลยอ่ะ
นั่นแหละคุณจอดแล้วผมขับมามันก็ต้องใช้ความเร็วก็ต้องเบรกเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
อืมเอาไปสิครับ
ผมขอเวลาเปิดเพลงแบบแป๊บนึงมาแล้ว
โอ้ เอาเลยเต็มที่เลยคุณจะเล่นอะไรฮะคุณไม่จับแม่งนะไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายสิทธิประโยชน์เลอะเหลือเกินเออท่านผู้ชมก็ดูเอาอะไรวะ สิทธิพิเศษเยอะเหลือเกินโอ้ยชนชน
อยู่ข้างบนนะครับ
เห็นเขาขี่รถผ่านหน้าผมเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
ไฟใช่ไหมมอไซค์
ครับ
ผมไปไม่ได้ช่องเนี้ย
ตามอยู่ตามอยู่ แตกสองเร็วๆมา
แก๊งในแก๊งอินไซด์วะ
ไอ เดี๋ยวตามดูด้วยนะว่าตำรวจใครเป็นหมูบ้างอ่ะเดี๋ยวสรุปมาให้ผมหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราชดเชยเขาไปเดี๋ยวมีเงินชดเชยเขาไป อ่ะตำรวจทุกนายไม่ต้องสนใจแล้วครับเขาเล่นนะให้เขาเล่นไป ถ้าอะไรมันหายเดี๋ยวช่วยกันทำใหม่ได้ไม่ต้องซีเรียส
ครับผมไม่เป็นไร
ผบอาวุธอยู่ผมนะ ผบ
ได้เมจิกขอบใจมาก
เออผมผมทำถูกไหมเนี่ยผมต้องผมหนีออกมาเนี่ย
แล้วถูกแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วเขาบอกผม
ชีวิตเองรักชีวิต
เมตา พี จี เอ็ม จี อ่ะ
ที่
ตามไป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 
ตามได้อยู่ตามได้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะใครที่เป็นรุ่นพี่ของคุณฮังอ่ะเดี๋ยวดูแลด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมาเอาเงินชดเชยใครที่เป็นหมูนะเดี๋ยวสรุปมาหลังจากเปิดประเทศใหม่ใครเป็นหมูนะครับเดี๋ยวมาติดต่อผมเลย นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีชดเชยให้สำหรับผู้ที่เสียหายนะ
ดิฟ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 
แตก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 
ทนได้หมดเวลาแล้วน้อง มันหมดเวลาแล้วน้อง อ่ะลงไปจับลงไปจับ โอ้โหนี่กะ เอาวิ่งตามวิ่งตามก่อนวิ่งตามก่อนแล้วค่อย เอ็ม จี ไม่ใช่แล้วชิป G วิ่งตามแล้วค่อยชิป G วิ่งไปก่อน อ่ะกูกูไม่ยิงด้วยอ่ะกูอยู่บนรถ
เมจิกเมจิกเดี๋ยวยังไงถ้าสลบกี่คนเป็นหมูกี่คนแจ้งให้ผมทราบด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ฮังอยู่ในวอลหรือเปล่าฮังฮังอยู่ในวอลป่ะฮัง
น่าจะแตกนะครับ ตามไปตามไป
ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตาม เออทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพอเปิดเมืองมาถ้ามันยังจกปูนอยู่ผมจะเล่นแม่งให้หมดเลยปูพรมเราต้องเอาค่าปรับไปจ่ายค่าเงินเยียวยาเข้าใจปะ
ไม่ต้องลดโทษนะจับคนเนี้ยเอาเต็มเอาเต็ม ไม่หนีชิบหายเลยเดี๋ยวเอารถไปรับ
สามคันผมขอสามคันเข้าเคสตึกแดงหน่อยครับ
เฮ้ยตีกันแถวไหนอะ ไปดูได้มีเหตุตีกันอะไปดู
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ผมประกาศเคอร์ฟิว
ปล่อยปล่อยปล่อยตอนนี้ตอนนี้ผมผมส่งเจรตำรวจไปดูแล้วผมผู้การไปดูเราเข้าพื้นที่เข้าพื้นที่ที่มีเคอร์ฟิวนะทุกนายนะครับเข้าพื้นที่ที่มีเคอร์ฟิวด่วนนะครับ
กำลังเข้าเขากำลังเข้าพื้นที่ด่วนเลยตอนนี้
กำลังไปครับผมกำลังไปครับผม
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ใช่ไหมหรือไง
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เอาไปทั้งหมดหกเจ็ดนายพอครับเอาที่ได้เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
กำลังไป
เอาเท่าที่ได้นะครับที่เหลือดูปูนไปนะตำรวจจับปูนครับที่เหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้าพื้นที่เลยครับ
ลงลงไม่ลงยิงยางลง
สวัสดีครับตำรวจ
ลงไม่ออกยิงยาง
หลายคนแล้ว
ไม่ออกยิงยางหนึ่ง
แล้ว
สอง
คุณบอกให้ผมลงอ่ะเอ้าอะไรเนี่ยจะให้ออกหรือจะให้ลง
ไม่ออกยิงนะครับนับหนึ่งนับสอง เร็วครับไม่ออกผมยิงนะครับ
ใจเย็น
ออกด้วยครับ
เดี๋ยวเจอกัน
คุณตำรวจครับผมสัญญาผมจะไม่
เขาหนีเหรอ
เขาหนีหรือว่าอะไรนะ
อาร์สามสองป่ะอาร์สามสองสี่
ตามไหมให้ตามไหม
เราควรจะยิงเขาแต่ตอนแรกนะ
สัญญาผมจะไม่อาเลียงคืนแต่อย่าซ้อมผมเลย อย่าทำผมครับอย่าซ้อมผมครับคุณตำรวจผมไม่อาเลียงคืนครับอย่าซ้อมผม
อันนี้เจ้าหน้าที่คนไหนที่โดนทำร้าย
ไม่มีคนโดนทำร้ายครับผม
คนนี้ยังไงชื่อชื่อนะวังสี่สองศูนย์
ทำไมกับเขาน่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่โดนทำร้ายครับ ทะเลตำรวจ
ตำรวจครับผมผมผมไม่อนุญาตคืนครับ
มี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 สูตรสูตรนี้มานะระวังด้วย
อย่าอย่าซ้อมผมครับคุณตำรวจขอโทษอย่าผมไม่ผมไม่อนุญาต
ไอ้สูตรมันมาทำข้าวมันชอบมายุ่ง
คุณตำรวจอย่าซ้อมผมนะครับ
แล้วคุณ
แล้วคนที่สลบอ่ะ
แล้วที่สลบเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวคุณพาคนนี้ไปทำคดีเนี่ยทำร้ายร่าง
ที่สลบแล้วได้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 
รีบทำเลยครับก่อนที่เมืองจะ
กลับสนอแล้วแหละ
อันนี้ทะเลาะวิวาททำร้าย
ไม่ผมกดไม่ได้
ผมทะเลาะวิวาทเฉยๆครับผมไม่ได้ต่อยใครเลยนะครับ
สมรู้ร่วมคิดด้วยไป
ผมผมไม่อนุญาตคืนครับคุณตำรวจ
สมรู้ร่วมคิดทะเลาะวิวาทสมรู้ร่วมคิดใส่ไป
ส่งส่งโรงพยาบาลด้วยครับผมขอโทษ
รีบทำคดีก่อนรีบทำคดีก่อนก่อนที่เมืองอารี
จะผมจะมองแล้วคุณตำรวจ
ติดคุกห้าชั่วโมง
ก็ไม่ผมอุ้มหรือไงเนี่ยผมอุ้ม
ครับผม
ให้ผมเอาไปไหนครับเนี่ยคนเนี้ย
โอเคครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปนอนแล้ว
หมอแต้ม